ำหนดไว้ รัสสะหรือทีฆะ แม้สระเสียงยาว ทีฆะก็ตามขอบเขต ซึ่งไม่ใช่กล่าวลากยาวจนเกินกำหนด อายมะ อายะตะเกนะ ไม่ใช่ร้องเป็นเพลง หรือใส่ทำนอง คีตะ คีตัสสเรนะ แต่อย่างใด กล่าวคำก็ต้องมีแค่สระพันยะสิ สระ คือสระ มีรัสสะกับทีฆะ และพันยะคือคำกล่าว ส่วนอายมะคือลากเสียงยาว คีตะคือเพลง คมคม แม่นแม่น สระพันยะคือ ความเป็นแห่งการกล่าวตามสระนั้นๆ สระนั้นๆก็มีสั้น รัสสะหรือยาว ทีฆะกำกับอยู่แล้วไง รัสสะ สระเสียงสั้นที่กำหนดตามสระ อะ อิ อุ ของบาลี เอะ โอะ อ อัว เอือ เอีย แอะ ของไทย เป็นต้น ทีฆะ สระเสียงยาวที่กำหนดตามสระ อา อี อู เอ โอ ของบาลี เอ โอ เอา อัว เอือ เอีย แอ ไอ อ ของไทย สระพันยะคือ การกล่าวการพูด คำกล่าวคำพูด ไม่ใช่เพลง ไม่ใช่คำเอื้อนอันยาวไปจากที่กำหนดด้วยสระ รัสสะสระ ทีฆะสระ ก็ได้กำหนดว่าให้พูด ให้กล่าวไว้แล้ว ให้ตรงการพูดสิ ทำให้คม แม่น กับการกล่าวเท่านั้น เก้าสิบหก พูดมีสระกำกับสั้นยาว มิใช่เพลง ไม่มีทำนอง พูดกับเพลง หรือร้องเพลงมันต่างกันนะ เอาให้ชัดๆ คมๆ แม่นๆ อย่าผิด อย่าเพี้ยน อย่าเลี่ยง อย่าเบี้ยว แต่พอนานๆไปกิเลสก็ชักจูงให้เพี้ยนออกไป หลงผีนรกที่ชอบเพลง หลงผีนรกที่ชอบเสียงเอื้อนอันยาวอีก ก็เหมือนอย่างทุกวันนี้นี่แหละที่วนกลับไปกบฏต่อสระพัญญะ ยังหลงผิดว่าสระพัญญะอนุโลมมีทำนองกัน ผีนรกนี้แหละตัวดีที่ใช้กิเลสชวนให้หลงวนไปวนมาอยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่เคยหยุดลงได้ในความเป็นกรรมกับการอยู่กับวัฏฏะสงสารของเอกภพ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตมิใช่อนุโลม ต่างกันนะ คำว่าสระพัญญะนี้เองที่ถูกผีมันหลอก คนโง่อยู่ตามที่เป็นกันอยู่นี้ เพราะคำกล่าวที่ลากเสียงอันยาวก็ดี ใส่ทำนองให้เป็นเพลงก็ดี มันกินลึกในใจคน มันมีครองโลกปุถุชนตลอดกาล และมันมีนัยยะละเอียดในมิติอื่นๆอีก ผีมันต้องเอาชนะให้ได้เสมอ เมื่อคนโง่ก็ต้องแพ้ผี พระพุทธเจ้าสมณโคดมจึงไม่ตรัสมากในเรื่องสระพัญญะ ท่านทรงวางวินัยบัญญัติไว้แล้วก็จบ วิบากใครวิบากมัน กรรมใครทำก็ของคนนั้น ผิดวินัยก็บาปก็ได้นรก เจ้าของกรรมต้องระวังสังวรเอาเอง พระพุทธเจ้าช่วยไม่ได้ เพราะพระองค์ทรงรู้ฤทธิเดชความไม่เที่ยงบทนี้ดี ขอยืนยันว่าสระพัญญะไม่ใช่เพลง ไม่ใช่การสวดขับที่มีทำนองเป็นเพลง หรือเอื้อนด้วยเสียงอันยาวเด็ดขาด เก้าสิบเจ็ด ที่ผิดเพี้ยนกันยิ่งก็คือสระพัญญะที่ผิดวินัยนี้แล คำว่าสวดที่เป็นภาษาไทยแท้ๆก็ไม่ได้แปลว่าร้องเพลง สวดแปลว่ายื่นออกไป หรืออธิบายให้ยาวออกไปนั่นเอง สวดเป็นคำไทยแปลว่ามันยื่นยาวออกไป ขอยืนยันคำว่าสวดเป็นภาษาไทย คือมีส่วนที่มันยื่นยาวออกไป ไม่ใช่แปลว่าการร้องเพลง คำพูดมีทำนอง สวด โดยเฉพาะในการสวดของศาสนา แปลว่าการอธิบายให้ยาวออกไปอีก ไม่ได้แปลว่าร้องเพลงเด็ดขาด มันเพี้ยนไปได้เสมอสำหรับผู้หน้ามืดติดอัสสาทะ รสอร่อยโลกี ผู้มีอวิชชา มันจะถูกมาร ถูกผีชักนำ สสังขาริกัง ไปสู่ทางเสื่อมเสมอชนี้เอง เป็นปกติธรรมดาของโลกี สระพันยะมาจากคำว่าสระ สระ พันยะ คำกล่าว ซึ่งแปลได้ความว่าความเป็นแห่งการกล่าวตามสระนั้นๆ ขอยืนยันว่าสระพันยะไม่ใช่เพลง ไม่ใช่การกล่าวที่ใส่ทำนองให้มีซุ้มเสียงสำเนียงเป็นคีตะเป็นเพลงเด็ดขาด แม้แต่เป็นเสียงลากอันยาวก็คือ อายมะ อายะตะเกนะ สระพันยะไม่ใช่คีตะที่หมายถึงเพลง มีทำนอง และไม่ใช่อายมะ ที่หมายถึงการลากเสียงให้ยาวออกไป สระพันยะเป็นแค่คำกล่าวหรือภาษาพูดเท่านั้น ถ้าจะเป็นได้ก็แค่วาทิตะ คำที่พูดสามารถทางภาษาได้คัดเลือกมาใช้ให้ดี มีความหมายชัดๆ เหมาะๆ เด็ดๆ คมคำ คมคาย ถึงขั้นไพเราะเข้าขั้นภาษากวี ซึ่งแตกต่างจากคีตะแน่นอน อย่าสับสนเป็นอันขาด สระ คือสระมีอะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เป็นต้น ซึ่งมีทั้งเสียงสั้น รัสสะ และเสียงยาว ทีฆะ การกล่าวคำจึงต้องให้ตรงกับเสียงที่สั้น รัสสะ หรือยาว ทีฆะนั้น ซึ่งแม้จะเป็นคำกล่าวที่สะกดด้วยสระเสียงยาว ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องออกเสียงเอื้อนเป็นทำนอง หรือลากยาวจนเกินที่มันควรจะเป็น นอกจากจะเน้น ก็ยาวแค่เน้นพอเหมาะ มีเชิงหมายว่า เน้นคำนั้นให้สำคัญยิ่งขึ้น คำกล่าวนี้ก็ยังไม่ใช่เพลงอยู่ดี อย่าลากเข้าสู่ความเสื่อมกันนักเลย พันยะคือความเป็นแห่งการกล่าว สั้นๆก็คำพูด สระ คือการออกเสียงสั้น หรือเสียงยาวตามสระสั้น รัสสะ หรือสระยาว ทีฆะนั้นๆ ก็ให้ตรงตามที่ว่านั้นเถิด ดังนั้นการกล่าวจะให้เป็นเช่นใดก็ต้องแค่การกล่าว แค่คำพูด พันยะ ไม่ใช่ร้องเพลง อย่าเพี้ยนกันนัก แต่ผีคือจิตที่ติดในความเป็นเพลง มันจะดึงไปสู่ทางเสื่อมเสมอ มันจะเผลอใส่ทำนองเพลงเข้าไปในสระพันยะ ความเป็นแห่งการกล่าวตามสระ ไม่ใช่การกล่าวใส่ทำนองเพลงนี้อยู่เรื่อยแหละ คำว่าสระพันยะนี้เป็นภาษาธรรมดานี่เอง ที่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นคำอนุญาตให้สาธยายเป็นสระพันยะได้ ตามวินัยที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มเจ็ด อ่านกันแล้วพินิจดีๆ จากข้อ ยี่สิบเอ็ด และก่อนข้อ ยี่สิบเอ็ด นี้มีข้อ ยี่สิบ นำมาก่อนใช่ไหม ข้อ ยี่สิบ นั้นท่านตรัสชัดเจนแล้วว่าอย่าร้องเพลง หรืออย่าสวด อย่าเผลอเป็นร้องเพลงอีกล่ะ ด้วยเสียงอันยาว ซึ่งเฉพาะภาษาพูด หรือคำกล่าว หรือความเป็นแห่งการกล่าวนั้น มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า ไม่ใช่เพลง ไม่ใช่คำพูดที่มีทำนอง แม้แต่อย่าลากเสียงให้เกินพิกัด การกล่าว หรือคำกล่าว ก็ให้กล่าวตามสระ ซึ่งมีสั้น รัสสะ มียาว ทีฆะตามกำหนดอยู่แล้ว แม้ยาวเกินเหตุ มันก็คือการกล่าวด้วยเสียงอันยาวที่ไม่ควรทำอยู่แล้ว ยิ่งไปเป็นการกล่าวที่ใส่ทำนองเพลงเข้าไป มันก็ต้องผิดแน่แล้ว ดังนั้นสระพัญญะจึงไม่ใช่สวด สวดคือขยายความให้ยาวออกไปก็ไม่ใช่ร้องเพลงด้วย เข้าใจตรงกันนะ แม้จะใช้คำว่าสวดผสมเข้าไปในประโยคคำพูด สวดก็ยังไม่ใช่ร้องเพลงอยู่ดี สวดคือการพูดขยายความออกไปให้มีมากขึ้นมากขึ้น คมคมนา เก้าสิบแปด การเบี้ยวบาลีทำให้ศาสนาพุทธผิดเพี้ยน บาป สระพัญญะจึงคือการกล่าว คือคำพูด ความเป็นแห่งการกล่าวเท่านั้น ขืนมีทำนองไม่ได้ ผิด รู้จักคำว่าผิดไหม แต่ผู้ที่เบี้ยวบาลีก็มักจะยืนยันว่า สระพัญญะคือการสวดที่มีทำนองอยู่นั่นแหละ ก็เขาเป็นนักเบี้ยวบาลีไง ผู้ยังอวิชชาไม่เบี้ยวบาลี แต่พูดตามนักเบี้ยวบาลีก็บาปอยู่นะ ย้อนไปดูในวินัยเล่มเจ็ด ข้อยี่สิบกันอีกที ที่ท่านตรัสไว้ก่อนข้อยี่สิบเอ็ดว่า หากใครทำการกล่าว หรือทำคำกล่าว ผิดไปจากสระพัญญะ นั้นมีโทษห้าประการ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสแน่นอน แล้วกลัวว่าจะมีโทษกันบ้างไหม บาปนะ โทษห้าประการนั้นคือ หนึ่ง ตนยินดีในเสียงนั้น สอง คนอื่นก็ยินดีในเสียงนั้น สาม ชาวบ้านติเตียน สี่ สมาธิของผู้พอใจการทำเสียงย่อมเสียไป ห้า ภิกษุชั้นหลังจะถือเป็นเยี่ยงอย่าง และยังสำทับด้วยอีกว่า ภิกษุไม่สวดพระธรรมด้วยทำนองยาวคล้ายเพลงขับ รูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฎ ชัดแจ้ง แจ่มแจ้ง แจ๋วใส ชัดเจนไหม ในแง่นี้เชิงนี้ ดังนั้น สระพันยะจึงไม่ใช่เพลง ไม่ใช่เสียงขับอันยาวเกินกว่าเหตุ แม้จะเป็นการกล่าวด้วยสระที่เป็นทีฆะ คือใช้สระเสียงยาวพอดี ก็ อา อี อู เอ โอ เป็นต้น หากกล่าวยาวยิ่งกว่าที่ควรจะทำ ก็ผิดแล้วไง แล้วไปใส่ทำนองเป็นเพลงนั้น ผิดแน่ หรือเอื้อนยาวเกินไป เวอร์ไปยังไม่ได้เลย ยังถือว่าผิดอยู่นะ ข้อ ยี่สิบ เป็นข้อห้าม ก็การชี้ชัดในโทษว่าเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง ก็โทษห้าข้อนั้นไง ส่วนข้อ ยี่สิบเอ็ด นี้นั้น เป็นคำอนุญาตให้สาธยายอธิบายขยายเพิ่มคำ คือเพิ่มสระพันยะให้เพิ่มยาวคำออกไป มิใช่ยาวเสียงก็สวดคำออกไปเพิ่ม ให้มีคำกล่าวต่อไปอีกได้ สวดก็มิใช่การร้องเพลง หรือมิใช่การลากเสียงอันยาวอยู่ดี ตามเรื่องเดิมที่มีในยุคพระพุทธเจ้า ก็คือ ภิกษุฉัพพคีได้สวดพระธรรมด้วยทำนองอันยาวคล้ายเพลงขับ ชาวบ้านเพ่งโทษ โพลธนาติเตียนว่าพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร สวดพระธรรมด้วยทำนองยาวคล้ายเพลงขับ เหมือนพวกเราชาวฆราวาสขับเนาะ พระพุทธเจ้าได้รับการร้องเรียนให้ตัดสิน จึงได้บัญญัติวินัยนี้ ซึ่งเป็นภาษาก็ว่า เราอนุญาตให้สวด การอธิบายให้ยาวออกไปอีก ไม่ได้แปลว่าร้องเพลง หรือขับร้องเลยนะ เป็น